ช่วงที่มีแสงบ้างเล็กน้อยนะครับ อินฟราเรดแล้วก็เปิดระบบแรกระบบเดียวก็สว่างแล้วนะครับเห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับเพราะตัวใหม่เป็นกระจก HD แล้วนะครับ นี่ระยะส่องตั้งแต่ 5 เมตรจนถึง 100 เมตรเลยนะครับ ชัดนะฮะกระจก HD ชัดมากรุ่นใหม่เวอร์ชัน2นะครับ นี่ก็ขนาดเปิดแค่ระบบเดียวนะฮะระบบแรกนะฮะ ยังไม่ขึ้นระบบ 2 ระบบ 3 นะครับเพราะว่าพอมีแสงสว่างบ้างเห็นไหมครับ นี่นะฮะ PARD NV 007V เวอร์ชัน2นะครับ กระจก HD ชัดมากนะครับ อันนี้ผมซูมที่ระยะ 5 เท่านะครับ ยิงได้ตั้งแต่ 5 เมตรนะฮะจนถึง 100 เมตรเลยนะครับ นี่ทดสอบกลางคืนหน้ามืดตื้อนะครับชัดมากเลยกระจก HD แล้วนะครับ PARD รุ่นใหม่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเน้นสำหรับติดกล้องโดยตรงนะติดท้าย scope โดยตรงเลยนะครับ อันนี้ซูมที่ 5 เท่านะชัดมากนะครับ กลางคืนนี้มืดนะครับผมย้ำว่ามืดมากนะครับ ใครสนใจ กล้องอินฟราเรดสำหรับต่อท้าย scope ยี่ห้อดังระดับโลกก็ต้อง PARD เลยนะครับ ชัดแจ๋วนะครับผมย้ำว่ามืดมากนะครับนี่มืดเลยนะครับ นี่นะเทียบไปดูนะฮะ นี่แล้วก็เข้ามากล้องใหม่เห็นไหมครับ ชัดสุดๆครับผม สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ คลิปนี้มันอาจจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าโทนสีของกล่องเนี่ยมันมืดหมดเลยนะครับวันนี้ มารีวิวอินฟราเรด รุ่นใหม่ล่าสุดของ PARD นะ 007V เวอร์ชัน2นะครับ กลางปี 2025 นะฮะ PARD ของแท้นะฮะเบิกร้านปืนวังบูรพาถ้าใครมาเองได้ก็เข้าวังบูรพาถ้าใครมาเองไม่ได้ฝากผมซื้อนะครับ PARD NV 07V เวอร์ชัน2นะฮะ V2 แท้ 100% นะระวังของปลอมของซ่อมมาขายกันด้วยนะครับ อันนี้ของแท้และก็ใหม่แบบ 100% ใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ รุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่กระจกธรรมดาแล้วเป็นกระจก HD หมดแล้วนะครับ ทั้ง 007V เวอร์ชัน2 แล้วก็ 07 SP จากทางเราเวอร์ชัน2 พวกเนี้ย เป็นระบบ HD ด้วยกระจกกับ HD มันจะชัดกว่าเดิมประมาณ 20% นะครับ เดี๋ยวบอกสิ่งที่แถมก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง กับคู่มือมีอยู่แล้วนะฮะคู่มือใบการันตีมีอยู่แล้วในนี้นะครับ สายชาร์จนะฮะสายชาร์จกับไฟบ้านนะครับมีให้นะครับ วงยางพร้อมตัวไข่มีให้วงยางคือวงยางสำหรับ spare กับตัวนี้นะเห็นตัวนี้ไหมครับเนี่ยจะมีวงยางนี่นะครับ อันนี้เขามีเสริมมาให้นะครับ ถ้ามันขาดนะถ้าไม่ขาดก็เก็บไว้นะครับ ฐานมีแถมให้นะฐานแท้ผาดมีแถมให้นะครับ1ก้อน นะครับแล้วก็เรามีเพิ่มให้อีก1ก้อนของ AWT แท้นะครับเพิ่มฟรีพร้อมตัวชาร์จไฟบ้านก็แถมฟรีไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะมีวงในสำหรับรองท้ายกล้องเวลาเราต่อกล้อง scope จะมีวงในให้3วงมีคอท่อต่อให้ไอ้ตัวนี้สำคัญนะหาซื้อยากนะฮะอย่าพยายามอย่าทำหายนะครับของแท้จะมีให้นะครับ แล้วก็เวลาเราลองกับกล้องแล้วเนี่ยเขามีเทปพันสายไฟให้ด้วยถ้าเกิดมันหลวมก็พันได้เพิ่มอีกนะครับ ของอะมาอยู่ในกล่องอย่างดีนะฮะเนี่ยบุกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับเนี่ยนุ่มเลยนะครับผมเปิดกล่องรุ่นใหม่ให้ดูนะเวอร์ชัน2นี่นะฮะ กล่องสวยมากเลยนะครับของดีมีราคา high class ว่าอย่างนั้นนะครับดูดิ เห็นไหมครับ กล่องดีมากเลยนะครับ มีระบุเวอร์ชัน2มีระบุ serial ครบนะฮะ ลูกเล่นนะครับเหมือนเดิมผมบอกให้ลูกเล่นเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือกระจกมันเป็น HD มันใสขึ้นชัดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็โทนสีต่างๆอาจจะผิดแปลกไปจากรุ่นเดิมๆนิดหน่อยเช่นตัวเนี้ย รุ่นเก่ามันจะเป็นสีดำถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะรุ่นใหม่เป็นสีฟ้านะครับนี่นะฮะ ก็เหมือนเดิมรุ่นใหม่ๆกระจก HD นะฮะไม่มีเลเซอร์นะฮะรุ่นใหม่ ของแท้จะไม่มีเลเซอร์นะครับ นี่ก็มี serial เห็นไหมครับอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีโทนสีฟ้าด้านในนะครับ นี่เป็นหลอดไฟหลอดไฟฉายอินฟราเรด นี่นะฮะดึงให้ภาพกว้างได้ดึงให้ภาพแคบได้นะฮะตรงนี้นะฮะ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับแค่เปิดฝาตรงนี้ นี่นะครับ ก็เอาถ่านมาใส่ได้เลย นี่ ใส่ถ่านเนี่ยต้องดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เอาไอ้จุดที่มันเป็นเนี่ยกลมๆเล็กๆเข้าไปด้านในนะฮะเช่นผมทำให้ดูนะ เนี่ยจะใส่ถ่านนะ เนี่ยไอ้ตัวนี้จะแบนทั้งหมดไอ้นี่อยู่ด้านนอก ไอ้นี่อยู่ด้านในเอาตรงเนี้ยใส่เข้าไป นี่ครับแล้วก็ปิดฝา แค่นั้นเองแต่จริงๆมันก็มีบอกขั้วบวกขั้วลบเห็นไหมครับ ทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาบอกลูกเล่นทีละจุดนะครับเอาแบบคร่าวๆเนาะ นี่นะผมเปิดกันนะกับตัวนี้กดเปิดนะปุ่มเปิดปิดกดตัวนี้นะฮะกดค้างไว้ นี่ภาพมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ แต่ผมไม่ได้ดูนะว่าภาพมันขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหมครับจะขึ้นว่าผ่านนะครับ ในนี้นะนี่ตัวเปิดนะนี่เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ดูให้ดูทีละปุ่มนะหนึ่งปุ่มเปิดปิดนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ปุ่ม IR IR คือเพิ่มความสว่างของอินฟราเรด ถ้ามีพอจะมีไฟมีแสงบ้างนะฮะสิ่งที่ใช้ระบบแรกพอ แต่ถ้าแสงน้อยหรือไม่มีแสงเลยกดไปเรื่อยๆ มันเพิ่มได้3 step นะครับ เพิ่มความสว่างได้3 step แล้วก็ตัวนี้ปุ่มซูม ซูมได้ 5 เท่านะฮะกดไปเรื่อยมันก็ซูมได้ 5 เท่า ส่วนใหญ่ก็จะใช้การซูมช่วยด้วยนะครับ ถ้าไม่ซูมภาพจะเล็ก ถ้าซูมเนี่ยภาพมันก็จะใหญ่ขึ้น ตัวนี้เป็นปุ่มเมนูเราเลือกเมนูก็ตรงนี้นะฮะ ลูกเล่นในเมนูก็จะเยอะเหมือนกัน นะกดขึ้นลงเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเมนูก็ใช้ 2 ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ตัวกลางนี่ปุ่มถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวกลางนะครับ แต่เราต้องใส่เมมนะ มันจะมีที่ใส่เมมอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องหาเมมใส่ เวลาไปซื้อเมมมันต้องขอเขาลองนะ เมมบางตัวใส่ไม่ได้นะครับ ต้องขอเขาลองใช้ลองทดสอบกับเมมจริงๆเลยเมมโทรศัพท์ไปร้านมือถือนะครับ ซื้อเมมแล้วขอเขาลองด้วยว่าเวอร์ชั่นของเมมอันนั้นใช้กับอันนี้ได้หรือเปล่านะครับ ใส่เมมได้นะฮะเสียบสายชาร์จได้อยู่ตรงรูนี้นะครับ ง่ายๆเล่นง่าย ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายนะครับ นะฮะทีนี้ปุ่มปรับมันจะมีปุ่ม 2 ปุ่มให้เราปรับ ปรับหลาหน้านะฮะตรงนี้นะฮะหมุนได้ปรับให้ภาพชัด ปรับตาหลังเนี่ยสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาว 2 ตัวเนี้ยต้องปรับคู่กันมันจะชัดนี่หมุนได้นะครับ นี่นะฮะตรงนี้เป็นยาง ลูกเล่นมันก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ยาก ทีนี้สำหรับคนที่จะเอาไปต่อกับกล้องติดปืน ถ้ากล้องติดปืนที่มีปรับหลาจะดีมากเลย แต่กล้องติดปืนที่ไม่มีปรับหลา หรือกล้องยิงเร็ว ความคมชัดก็จะ drop ลงไปหน่อย แต่ก็ใช้ได้นะครับ การใส่นี่อะท่อเห็นไหมครับ มันจะมีร่องตรงนี้เห็นไหมครับ ในร่องเห็นไหมฮะร่อง อยู่ตรงนี้นะครับ เอาร่องเข้าไปให้พอดีกับร่องนี่นะ ผมทำให้ดูก่อน นี่นะฮะ เห็นร่องไหมฮะ มันจะมีร่องกับร่องตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ให้มันเข้าร่องกัน แล้วหมุน แน่นแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้เอง แล้วเรากล้องติดปืนเราไปสวมได้เลยนะครับ แล้วเวลาปลดก็จะมีตัวปลดเร็วตรงนี้ ดันถอยหลัง หมุนกลับเหมือนเดิมหลุดแล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ทำให้กล้องแน่นก็จะมีหกเหลี่ยมไว้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่แน่นพอเอาวงเนี้ยลองด้านในเข้าไปอีก นะกี่วงก็ลองเข้าไป ไม่พอก็เอาเทปพันเพิ่ม กับตูดกล้องเรานะครับ เนี่ยอินฟราเรด PARD มันมีแค่นี้จริงๆ เล่นไม่ยากนะครับ เล่นไม่ยาก ราคาอาจจะแพงนิดนึงนะฮะก็ หมื่นหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวราคาผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าโอนก็ 11,500 ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ 11,700 บาท ได้ของใหม่และแท้ 100% ครับผม